สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ ฝนตกหนักขนาดน้ำไหลนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นทางข้ามฝั่งในลำห้วยของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ฝนตกครั้งที่แล้ว ก็ดินไหลไปนะคะ นี่ค่ะ กลายเป็นแก่งหินเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็ฝนตกนะคะ ก็จะมีน้ำไหลแบบนี้นะคะ แต่น้ำจะสีไม่สวยนะคะ นี่ค่ะ น้ำขังนะคะ ปีนี้นับว่า ห่างหายมาสองปีนะคะ ที่น้ำไม่ไหลเลย นี่ค่ะ นี่คือในลำห้วยหรือว่าป่าของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็จะมีลำธารอยู่ในห้วยนะคะ นี่ค่ะ สามเสือมาด้วยนะคะ สิงโต มากลัวน้ำเหรอลูก สินินมาเร็ว เสือมา กลัวน้ำเหรอคะ เนี่ย กลัวน้ำบ่ หนูกลัวน้ำเหรอคะ นี่ค่ะ ถ้าน้ำขังในลำห้วยเยอะๆนะคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นน้ำตกนะคะ มีเกาะแก่งหิน พวกเด็กๆมักจะชอบมาเล่นกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าวลึกนะคะ แต่ตอนนี้ฝนหยุดตกมาเพราะว่าน้ำขังในลำห้วยได้น้อยนะคะ น้ำก็จะไหลไปหมด นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ในลำห้วยกลางไร่ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ มาเร็ว ดูสิคะ สามเสือไม่กล้าข้ามน้ำขนาดน้ำไหลเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีไม้นานาพันธุ์นะคะ ที่อยู่ในป่าสวนป่านี้นะคะ จะให้ดูความอุดมสมบูรณ์ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ นี่คือกิ้งกือกลมนะคะ ถ้าที่ไหนมีกิ้งกือกลมเยอะ แบบนี้นะคะ นั่นคือป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ไร้สารเคมีนะคะ นี่ค่ะ ออกมาเดินกันยั่วเยี้ยหมดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาเพื่อนๆ ข้ามฝั่งมาดูอีก อีกแถบหนึ่งของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ไม่เคยได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวลุยป่าไปกันนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกสลิดป่านะคะ ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ อันนี้ทำมันนะคะ เป็นมันสำปะหลังนะคะ มันอาหารสัตว์นะคะ ตอนนี้ก็ได้ลงปลูกแล้วนะคะ อันนี้เป็นร่องที่ชักร่องไว้ปลูกมันนะคะ อันนี้พื้นดินแถบทางนี้จะเป็นดินลูกรังนะคะ เป็นดินเนิน เป็นเนินเหมือนดินใกล้ภูเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือสวนป่าของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น แปลงที่ ปลูกอ้อยที่ว่าหาคน งานมาตัดไม่ได้นะคะ จนเกือบปิดโรงงานนะคะ อันนี้ก็ได้ไถ ที่เรียกว่าตีตอนะคะ ไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็คงจะต้องหยุดอีกหลายวัน เพราะว่า ฝนตกหนักแบบนี้ดินก็ เละนะคะ ไถไม่ได้นะคะ ส่วนแถบทางนี้ก็ยังเป็นป่านะคะ เป็นป่า ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ อันนี้จะว่าเป็นลำห้วยก็ได้นะคะ จะว่าไม่ใช่ก็ได้นะคะ เพราะว่าต้นทางทางนู้นนะคะ ที่ไม่ใช่เขตของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ไม่มีลำห้วยนะคะ น้ำจะผุดขึ้นมาในที่เขตของบ้านไร่วังพยอมนะคะ แล้วก็จะไหล นี่ก็คือในเขตของบ้านไร่วังพยอมอีกแถบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีมันพันไม้ป่านะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าต้นอะไรนะคะ คล้ายๆต้นข่อยแต่ก็ไม่น่าจะใช่ แต่ลูกเขามีนะคะ ลูกเป็นสีแดงๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูสมุนไพรนะคะ ตอนนี้เขาเติบโตขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือสมุนไพรในป่าแท้ๆนะคะ นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ หลายๆคนอาจจะรู้จักนะคะ แต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ นี่ค่ะ เขากำลังออกดอกนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย เดี๋ยวว่าแล้ว นี่ค่ะ นี่คือสมุนไพรไทยแท้ๆนะคะ เป็นยาแก้โรคมะเร็งได้ดีนะคะ มีคนมาขุด เอาไป รักษาเยอะนะคะ นี่ค่ะ กำลังออกดอกกำลังออกเม็ดนะคะ นี่ค่ะ ดอกของเขากำลังจะตูมกลายเป็น เมล็ดที่ไว้ต่อพืชต่อพันธุ์นะคะ เขตตรงนี้ก็ จะมีสมุนไพรชนิดนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราออกไปเดินข้างนอกนะคะ เดินในป่ามากๆตัวเปียกแล้วค่ะ ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆรู้จักนะคะ นี่คือต้นอะไร นี่คือต้นอุตรพิษนะคะ นี่ค่ะ นี่คือสุดเขต ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ น้ำที่ไหลว่าเป็นลำห้วยหรือว่าเป็นลำรางก็จะหายไปแล้วนะคะ จะไม่มีแล้วนะคะ น้ำจะหยุดลงแค่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ น้ำจะมีอยู่แค่ในบ้านไร่วังพยอมเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่สิ้นสุดแล้วนะคะ คือจะมี น้ำเพียงเล็กน้อยนะคะ น้ำก็จะซึมซับไหลลงใต้ดินหมดนะคะ จะไม่ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือสิ้นสุดเขตของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ เป็นน้ำ เป็นน้ำขังตามธรรมชาตินะคะ แต่น้ำที่ขังอยู่นั้นก็ ลงใต้ดินหมดแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นที่ของ เพื่อนบ้านนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เอาไว้ปลูกข้าวโพดนะคะ นี่ค่ะ สามเสือลุยอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเขต สวนป่าที่บ้านไร่วังพยอมได้ปลูกไว้ใหม่นะคะ นี่คือสะเดานะคะ เป็นสะเดาที่ ทั่วๆไปที่เรากินยอดออกขมๆนะคะ นี่ค่ะ ก็จะปลูกไว้เป็นแนวกันไฟนะคะ อันนี้มาปลูกเอาจน ปลายฝนแล้วนะคะ ต้นก็ยังแค่นี้อยู่นะคะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นกำปูนะคะ ที่หลงมา ส่วนอันนี้ก็เป็นสะเดาที่บ้านไร่วังพยอมได้ปลูกไว้ตอนต้นฝน หกสามนะคะ นี่ค่ะ ต้นเขาก็จะสูง ประมาณแค่อกแล้วนะคะ ก็จะเป็นไปตลอดแนวเลยนะคะ อันนี้ปลูกสะเดาไว้ กันไฟอย่างหนึ่งกันสารเคมีอย่างหนึ่งนะคะ จากไร่ข้างๆนี้นะคะ ตอนแถบนี้นะคะเราจะเว้นไว้นะคะ ไม่ให้ติดกับ คันแดนหรือเรียกว่าหัวคะนานะคะ ต้องใช้ระยะห่างประมาณ สิบเมตรนะคะ เมื่อต้นไม้ของเราใหญ่ขึ้น จะได้ไม่ไปรบกวนเขานะคะ สายน้ำหยด ที่ยังไม่ได้เก็บนะคะ นี่ค่ะ เป็นหลักแดนนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นรัศมีที่จะเว้นช่องไว้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปลูกสะเดานะคะ ตลอดแนวนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้สูงประมาณสามเมตรกว่าแล้วนะคะ อันนี้ปลูกมาได้หนึ่งปีกับ ประมาณห้าหกเดือนน่าจะได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะปลูกเป็นแนวยาวตลอดนะคะ ยังไม่ได้ถางอะไรเลยนะคะ ถ้าถางแล้วก็จะมีคนภายนอกลักลอบเข้ามาบ่อยๆนะคะ ก็เลยจะปล่อยไว้ก่อนนะคะ ปล่อยให้แกะแตกกิ่งก้านสาขานะคะ นี่คือ สะเดานะคะที่ นี่ค่ะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ปลูก ไว้ในระยะเวลาหนึ่งปี หนึ่งปีประมาณปีหกเดือนเจ็ดเดือนประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ลำต้นเขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สูงก็ประมาณ สามสี่ เมตรนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ปลูกไว้หัวไร่ปลายนานะคะ มีป่าไม้ไว้ เราก็อากาศก็จะชุ่มชื่นนะคะ ได้มี ออกซิเจนให้เรา ได้หายใจสะดวกท้องสะดวกใจสะดวกพุงนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้น เราก็จะอึดอัดกับมลพิษต่างๆนะคะ ถึงจะอยู่ในถิ่นชนบทก็ตามนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือแนวของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ที่ปลูกสะเดาไว้นะคะ ตลอดแนวไปสุดนู้นเลยนะคะ ส่วนอันนู้นก็เป็นที่พาไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ว่าเป็นป่านะคะ ส่วนต้นนี้เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นสะเดาช้างนะคะ เป็น ไม้แต่กินไม่ได้นะคะ แต่เนื้อไม้ของเขาเป็นไม้ที่สามารถที่เราจะเอาไว้ปลูกบ้านได้นะคะ อันนี้ไม่ได้ปลูกนะคะ ขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ส่วนตรงนี้แถวนี้นะคะก็จะเป็น ต้นพยุงนะคะ ขอโทษนะคะ ชักสับสน พยุงหรือประดู่ เพราะว่าไม้ใบคล้ายๆกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นประดู่กิ่งอ่อนนะคะ เพราะว่าไม้ได้มาหลายที่นะคะ อันนี้เป็นมะขามนะคะ เขาบอกว่าเป็นมะขามยักษ์ก็ไม่รู้ว่ายักษ์จริงหรือเปล่านะคะ หรือจะเป็นยักษ์กระสายก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ นี่ก็ปลูกในระยะหนึ่งปีนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จำสับสนแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าต้นอะไรแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มี เอฟ ซี ส่งมาให้จากทาง น่าจะเป็นทางอีสานนะคะ นี่ค่ะ ไม่ทราบว่าต้นอะไรนะคะ ถ้าใครดูจบแล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกมาด้วยนะคะ ว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะคะ ต้นสุดท้ายสำหรับที่บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมาดูนะคะ นี่คือต้นลีลาวดีนะคะ ไม้ดอกหอมนะคะ มีหลายหลายหลายดอกหลายสีนะคะ แต่สีนี้ดอกหอมนะคะ แต่มีสีเดียวกันนี้ แต่ดอกไม่หอมนะคะ หอมชื่นใจมากเลย วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พามาชมแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอม ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ